นาวัฒนาใส่ลุงเดี๋ยวก็จะเกิดความเป็นจริงแล้ว อันนี้คือเข้าวันความฝัน
ป้า
พระสงฆ์พูดอย่างนี้มาเลยเดี๋ยวตำรวจจะมานะ
ป้าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้า ป้ามองกล้อง ป้ามองกล้อง FC บอกว่าอยู่ในกระเป๋าป้าเมื่อกี้ป้าหยิบไปแล้วตังค์หมอปลา
โอ้โหมึงมึงเจ็บไหมที่ควยของมึงกูจะเก็บได้ไงล่ะ
ป้าทะลึ่งเนี่ยเนี่ยป้าทะลึ่งเนี่ย
เนี่ยมึงกับทะลึ่งมาอยู่บ้านกูอะมึงไม่ใช่คนบ้านกูเลย
ป้าเนี่ย FC บอกเนี่ย FC บอกเนี่ย เนี่ย
เจ๊ก็มีอยู่ของเจ๊แค่นิดหน่อยน้อย โอ้โหย
ป้า FC บอกว่าเงินหมอปลาอยู่ที่ป้ารัตนา
ฉันจะหยิบของมันได้ยังไงในตัวมันน่ะ มันรอบคอบอย่างนี้แล้วมันมาบังอาจเราอย่างนี้
และ
มันก็จะตายแล้ว นี่แหละพระสงฆ์พูดกับเราว่าอย่างนี้เลย
เฮ้ยเมื่อเช้ากูเล่นมุกอะไรวะไอออยเมื่อเช้าพี่เล่นมุกอะไรวะ
เช้าเหรอ
เนี่ยแกพูดว่าอะไรอ่ะ
มันเช้าไอ้นี่ไอ้ไปไปไป
ไม่ใช่ ที่ให้พูดช่วงท้ายๆจะให้พูดว่าอะไรวะ
พี่แบมอะพี่แบมไปยังพี่แบม
ต้องถามพี่แบมอ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดจะ
อ้าวป้ารู้แล้วป้า FC บอกให้ป้ารัตนาทำท่าดีดีใจหน่อยตอนนั้นกล้องทำท่าดีใจ
อ่ะอ่ะดีใจดีใจ
ป้า FC บอกให้ป้ารัตนาทำท่า หิวไส้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวชีวิตจริงมันก็จะเกิด
อีกอีกอีกหนึ่ง ทำท่าหิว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 ไส้
ท้าให้คนมายิง
ป้าทำท่าหิวไส้มองมองกล้องมองกล้องมองกล้องทำท่าหิวหิวไส้
ดูมากแหละ
ทำท่าหิวไส้เร็ว
มึงไม่ต้องมาสั่งกูนะ เดี๋ยวตำรวจมาจับมึงนะ
ป้า FC บอกว่าทำท่าผีกระสือหน่อยกระสือกระสือทำไง
ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย
กระสือนะกระสือ
นี่แหละก็ซื้อคือด่าไอ้เฮียไง
อ๋อกระสือไอเดียป้า FC บอกว่า
พี่พี่โนดมาพี่โนดมา
ทำท่าผีปอบหน่อยผีปอบผีปอบทำไง
เนี่ยไม่ให้ทำเราทำสารพัดเลยนะ
มาทำเลย
เอาทำท่าผีปอบเร็วทำท่าผีปอบโอ้นี่ผีผีนี่ผีปอบใช่ไหมเฮ้ยน่ากลัวเว้ยเฮ้ยนี่ผีปอบใช่ไหมนี่ผีนี่ผีนี่ผีปอบใช่ไหม
มึงกับผีควย
ป้าไปไหนนะ FC ก็ขอมาเนี่ย
มาแล้วพี่โนดมาแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆเอาเอานั่งดีๆนั่งมองกล้อง
พี่โนดมาแล้ว โหทำกับเราอย่างนี้นะ นะบ้านนั้นก็กวักมือเรียกกันหลายคนเลยก็ถือปืนด้วย
FC จะจะเอาจะเอาท่าไหน ป้าท่าหัวเราะท่าหัวเราะ
อืมอืมอืม
หัวเราะยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ป้า FC บอกว่าท่าร้องไห้ร้องไห้
มึงมาพูดอะไรมากมายขนาดนี้ล่ะ
ทำดีร้องไห้ร้องไห้ไง
ทำดิ
เอาเอาเลยป้าทำเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนะ
ไม่เอาท่าร้องไห้
กูไม่ร้องหรอก
ร้องเร็วเร็วร้องไห้ FC ขอร้องไห้
นี่แหละมึงพูดอย่างนี้แต่มีคนมาแอบยิงมึงพระสงฆ์บอก
แล้วร้องไห้ยังร้องไห้เลยร้องไห้ร้องไห้
น้อง เจ๊จะร้องไห้ทำไมล่ะนะ
ทำท่าร้องไห้เขาขอมาร้องไห้เลยเร็วดีใจแล้วร้องไห้เร็ว
อีไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยนะ
ทำท่าดีใจดีใจ
มึงทำกูหลายสารพัดนะสารพัดสารพัดนะพี่โนดมาแล้ว
ดีใจ
มากันแล้ว
ไปไกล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 
โอ้ย ทำเราอย่างนี้ช่วยเราด้วยสิ
ช่วยอะไรเขาขอมาเนี่ย
โอ้ย
อ่ะทำท่าเป็นยักษ์เป็นยักษ์ยักษ์ทำไงยักษ์ทำไง
นี่มันให้เราจะทำสารพัดอย่างนี้ได้ที่ไหนล่ะ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์ทำไงเร็วทำท่าเป็นยักษ์
ไอ้เหี้ยไอ้หีนาหีนะคุยนะสักเบือ
อ่ะอันนี้ยักษ์ใช่ไหมทำท่าเหมือนเจอผู้ชายรูปหล่อเจอผู้ชายรูปหล่อทำไง
เดี๋ยวพี่โนดมา
เจอคนหล่อทำไง เจอคนหล่อทำไง
ไม่ให้กูทำสารพัดทำไมล่ะโอ้ย
เอาทำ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 ท่าคนรอไปได้ไปได้ไปได้ข้าวเนี่ยอ่ะมองกล้องมองกล้อง
มา ทำเรานะ กูทนไม่ได้เลย
เหมือนกัน
นั่นแน่ตำรวจมาแล้วบอก
มาทำไม
พวกมือเรียก
เรียกทำไม เอาเอาเอาทำท่าเจอผู้ชายรูปหล่อแอคดิแอคทำทำท่าสวย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจอแล้วไง
เออทำท่านี้ทำท่านี้หน่อยทำท่าแบบ ดีใจสุดๆอะดีใจสุดๆอะ
เฮ้ยไอ้นั่นด้านไอ้นั่นด้านไอ้นั่นด้าน
น่ากลัวว่ะ ดีใจผีกระสือผีกระสือเขาชอบผีกระสือ
มึงไม่ทำให้กู
ผีกระสือ
กูทำสารพัดนี่กูจะมายิงมึงนะพระสงฆ์บอก
อ่าทำได้ผีกระสือ
ทำไม่เป็น
ว้าวว้าวว้าว
เอาก็ทำแล้วนะไง
เร็วดิมาทำด้วย
เอาวับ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 
ผีปอบผีปอบ
ไม่ทำแล้วนะ
แบบนี้ผีปอบหยิบ
เมื่อยตัวมาก
ปอบหยิบไปนี่หยิบไปนี่ผีปอบ
ให้ไปเร็วเลยให้ไปเร็วให้คนแอบยิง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 
ทำได้หิวไส้หิวไส้
ไม่ไหวแล้วนะน้อง
ของบัวกลับตรงนี้ได้นะ นะหิวไส้หิวไส้
ไม่หิวแล้วพี่
หิวไส้เลือด
อ้าวพี่ทำแล้วไง
อ่ะมาทำดิเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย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 ไอ้น่ะเหี้ยไอ้น่ะเหี้ยไอ้น่ะเหี้ย
เดี๋ยวคุณจะให้เอาท่าอะไรแกแกทำทั้งหมดอ่ะ
ทำทำเป็นขี้เป็นขี้เจ๊ทำท่าเป็นขี้
บอก เอ้ย
ไม่ต้องมานะ
เบกกี้อ่ะ
นิดเดียว
ทำ
มึงมาสอนกูอย่างนี้พระสงฆ์บอกจะตายกันเร็วนะ
สอนน้องเขาอยากเห็นน้องเขาอยากเห็น
อ่ะทำท่าเบกกี้เบกกี้ อึอึอ่ะเร็วอ่ะอึอึอึอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่
อ่ะเอาเอาท่าใหม่เอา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 ท่าอะไร
ไม่ทำแล้วมืดแล้วนะทำสารพัดแล้ว
ถ้าชิมถ้าถ้าชิมกับข้าวชิมกับข้าวชิมไง
อาชิม ไอ้ควายไอ้หมาไอ้ควายไอ้ตายเลยนะ
เอาอะไรอีกอีกบอกกีตาร์เลยมา
ไม่ต้องไม่ทำแล้วนะ
เจ้าทำ
พี่โนดมาแล้ว
มาเชิญ
เดี๋ยวจะยิงมึง
เชิญ
พระสงฆ์สั่ง
พรุ่งนี้ญาติคุณมาเยี่ยมคุณนะครับพรุ่งนี้
จ้ะ
ดีใจไหม
พี่พูดดีแหละ
อ้าวทำก่อนบูเดียมาทำท่าสับกับข้าวสับสับหมูสับหมูอ๋อสับหมาเฮ้ยกูไม่ใช่หมา
เอ้ย
เอาสับหมูก่อนสับหมูสับหมา สับวัว สับวัว สับไฟ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
นี่ไงไฟ
พี่ไปกินข้าวกันเลยปะ
หิวข้าวอ่ะเอาข้าวไปอยู่ไหนอ่ะ
เออยังมีกินกินเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินทำท่าก่อนทำท่าหิวทำท่าหิว หิวทำไง หิวทำไงทำท่าหิวทำไง
นี่แหละพระสงฆ์จัดการให้ตายเร็ว
โอเค พอแล้วเอาข้าวมากินก่อนโอเค โอเคแค่นี้
พูดดิ